ในด้านพลังงาน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีพระราชดำริมากมายในการพัฒนาพลังงาน ทั้งยังทรงเป็นผู้ริเริ่มการใช้พลังงานทดแทนต่างๆ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ กระทรวงพลังงานได้น้อมนำแนวทางดังกล่าว มาปฏิบัติจนถึงปัจจุบัน และยกย่องพระองค์เป็นพระบิดาแห่งพลังงานไทย ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงสนพระทัยและมีสายพระเนตรอันยาวไกลเกี่ยวกับพลังงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของพลังงานทดแทนและทรงเล็งเห็นว่าการใช้พลังงานอย่างสิ้นเปลืองจะไม่เป็นประโยชน์อันดีต่อประเทศชาติจึงทรงมีพระราชดำริเกี่ยวกับการสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานมากมายตลอดระยะเวลาการครองราชย์70 ปีนอกจากความใส่พระทัยในด้านการพัฒนาพลังงานแล้วพระองค์ยังทรงส่งเสริมพสกนิกรผู้เป็นเกษตรกรทั้งหลายให้มีรายได้เสริมโดยการนำสิ่งของเหลือใช้จากการทำการเกษตรต่างๆมาผลิตเป็นพลังงานเชื้อเพลิงทดแทนเช่นแกลบปาล์มน้ำมันหรือมูลโคเป็นต้นนายอารีพงษ์ผู้ชอุ่มปลัดกระทรวงพลังงานเปิดเผยว่าโดยพระปรีชาสามารถของพระองค์ที่ทรงได้ริเริ่มการผลิตพลังงานทดแทนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเชื้อเพลิงอัดแท่งแก๊สชีวภาพจากมูลโคหรืออย่างแก๊สโซฮอล์ที่ทุกคนใช้กันอย่างแพร่หลายในทุกวันนี้พระองค์ท่านก็ทรงเป็นผู้รับสั่งให้ทำการศึกษาวิจัยและนำมาผลิตใช้ในประเทศดังนั้นจึงสามารถพูดได้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระบิดาแห่งพลังงานไทย
ท่านก็เห็นว่าการที่เกษตรกรได้ปลูกพืชกันแล้วเนี่ยท่านก็มองเห็นต่อไปว่า พืชที่ปลูกมาเนี่ย หลายๆอย่างเนี่ยเรายังใช้ไม่ได้ไม่หมด เราใช้ข้าวไปทานแต่ว่าแกลบข้าวก็เหลือ ท่านก็คิดว่ามันมีหลายๆอย่างที่สามารถที่ไปต่อยอด ให้ทำไปเป็นเรื่องของประโยชน์รายได้กับเกษตรกร มาเป็นพลังงานนะครับ แล้วก็หลายๆอย่างที่เมื่อมีการปลูกไปแล้วเนี่ยเช่นอ้อยมีปาล์ม มันสำปะหลังเนี่ย ปลูกไปแล้วเนี่ยบางครั้งก็ล้นตลาด ท่านก็มีพระราชดำริว่าจะทำไงก็ให้มันเป็นพลังงานที่เราเห็นว่าเป็นพวกแก๊สโซฮอล์ไบโอดีเซลในทุกวันนี้
และด้วยพระราชกระแสรับสั่งที่พระองค์ทรงมีพระราชดำรัสไว้ปัจจุบันทางกระทรวงพลังงานได้น้อมนำเอาแนวทางของพระองค์ท่านมาเป็นนโยบายในการปฏิบัติงานของกระทรวงพลังงานอยู่อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ทางกระทรวงพลังงานยังฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนให้ช่วยกันใช้พลังงานอย่างประหยัดและมีคุณค่ามากที่สุดเพื่อเป็นการเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทอันเป็นการแก้ไขปัญหาพลังงานขาดแคลนอย่างยั่งยืน
บอกตรงว่า วันนี้เนี่ยหลักของท่านเนี่ย มันยังใช้ต่อไปอีก20 ปีได้ นะครับในตามแผนพลังงานของประเทศไทยที่เราวางไว้ที่กระทรวงพลังงานเนี่ย20 ปีข้างหน้าเนี่ย หลักทั้งหลายเนี่ย เรื่องของการประหยัดพลังงาน เรื่องของพลังงานทดแทน เรื่องของการที่จะพึ่งพาตนเอง เป็นสิ่งที่หัวใจของแผนพลังงานของกระทรวงพลังงานของประเทศไทยครับ
ทั้งนี้พระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงยังเป็นปรัชญาให้ประสบนิกร รัฐบาล และองค์กรเอกชนต่างๆ เพื่อใช้เป็นแนวทางการพัฒนาพลังงานบนพื้นฐานของทรัพยากรที่เมืองไทยมีอยู่ โดยมุ่งหวังให้ประสบนิกรสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน และกล่าวได้ว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นพระมหากรุณาธิคุณ อันยากจะหาพระมหากษัตริย์พระองค์ใดในโลกนี้เสมอเหมือน